ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังของเสขบุคคล5ประการ 5ประการเป็นไฉนคือ กำลังคือศรัทธา กำลังคือหิริ กำลังคือ โอตตัปปะ กำลังคือวิริยะ กำลังคือปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังของเสขบุคคล5ประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า พวกเรา จักเป็นผู้ประกอบด้วยกำลังคือศรัทธา กำลังคือหิริ กำลังคือโอตตัปปะ กำลังคือวิริยะ กำลังคือปัญญา อันเป็นกำลังของพระเสขบุคคล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังของเสขบุคคล 5 ประการนี้ 5 ประการเป็นไฉน คือ กำลังคือศรัทธา กำลังคือหิริ กำลังคือโอตตัปปะ กำลังคือวิริยะ กำลังคือปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังคือศรัทธา เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อพระปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นจะยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม นี้เรียกว่า กำลังคือศรัทธา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังคือหิริเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีหิริ ย่อมละอายต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมละอาย ต่อการประกอบธรรมอันเป็นบาปอกุศล นี้เรียกว่า กำลังคือหิริ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังคือ โอตตัปปะ เป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีโอตตัปปะ ย่อมสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมสะดุ้งกลัว ต่อการประกอบธรรม อันเป็นบาปอกุศล นี้เรียกว่า กำลังคือ โอตตัปปะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังคือวิริยะ เป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระ ในกุศลธรรม นี้เรียกว่า กำลังคือวิริยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังคือ ปัญญาเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา เครื่องหยั่งถึงความเกิดขึ้นและดับ เป็นอริยะ ชำระกิเลส เป็นเครื่องให้ถึงความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่า กำลังคือปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำลังของพระเสขบุคคล5ประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า พวกเราจักเป็นผู้ประกอบด้วยกำลังคือศรัทธา กำลังคือหิริ กำลังคือโอตตัปปะ กำลังคือวิริยะ กำลังคือปัญญา อันเป็นกำลังของพระเสขบุคคล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมอยู่เป็นทุกข์ มีความเดือดร้อน คับแค้น เร่าร้อนในปัจจุบัน เมื่อแต่กายตายไป พึงหวังได้ทุกขติ ธรรม5ประการเป็นไฉน คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา 1ไม่มีหิริ 1ไม่มีโอตตัปปะ 1เกียจคร้าน 1มีปัญญาสาม 1 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล ย่อมอยู่เป็นทุกข์ มีความเดือดร้อน คับแค้น เร่าร้อนในปัจจุบัน เมื่อแตกกายตายไป พึงหวังได้ทุกขติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมอยู่เป็นสุข ไม่เดือดร้อน ไม่คับแค้น ไม่เร่าร้อนในปัจจุบัน เมื่อแตกกายตายไป พึงหวังได้สุคติ ธรรม5ประการเป็นไฉน คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา 1มีหิริ 1มีโอตตัปปะ 1ปรารภความเพียร 1มีปัญญา 1ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล ย่อมอยู่เป็นสุข ไม่เดือดร้อน ไม่คับแค้น ไม่เร่าร้อนในปัจจุบัน เมื่อแตกกายตายไป พึงหวังได้สุคติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมถูกนำมาทิ้งไว้ในนรก เหมือนสิ่งของ ที่เขานำมาทิ้งไว้ ฉะนั้น ธรรม5ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา 1ไม่มีหิริ 1ไม่มีโอตตัปปะ 1เกียจคร้าน 1มีปัญญาสาม 1ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล ย่อมถูกนำมาทิ้งไว้ในนรก เหมือนสิ่งของที่เขานำมาทิ้งไว้ ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมเป็นผู้ได้รับเชิญมาไว้บนสวรรค์ เหมือนสิ่งของ ที่เขานำมาวางไว้ ฉะนั้น ธรรม5ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา 1มีหิริ 1มีโอตตัปปะ 1ปรารภความเพียร 1มีปัญญา 1ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ได้รับเชิญมาไว้บนสวรรค์ เหมือนสิ่งของ ที่เขานำมาวางไว้ ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหรือภิกษุณีบางรูป ลาสิกขา สึกออกมาเป็นคฤหัสถ์ เธอย่อมถึงฐานะอันน่าติเตียน ซึ่งถูกกล่าวหาอันชอบแก่เหตุ5ประการในปัจจุบัน5ประการเป็นไฉนคือ ท่านไม่มีแม้ศรัทธาในกุศลธรรม 1ไม่มีแม้หิริในกุศลธรรม 1ไม่มีแม้โอตตัปปะในกุศลธรรม 1ไม่มีแม้ความเพียรในกุศลธรรม 1ไม่มีแม้ปัญญาในกุศลธรรม 1ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหรือภิกษุณีบางรูป ลาสิกขาสึกออกมาเป็นคฤหัสถ์ เธอย่อมถึงฐานะอันน่าติเตียน ซึ่งถูกกล่าวหาอันชอบแก่เหตุ5ประการนี้แลในปัจจุบัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ หรือภิกษุณีบางรูป แม้มีทุกข์โทมนัส มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ ย่อมประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เธอย่อมถึงฐานะอันน่าสรรเสริญที่ชอบแก่เหตุ5ประการในปัจจุบัน 5 ประการเป็นไฉน คือ เธอมีศรัทธาในกุศลธรรม 1 มีหิริในกุศลธรรม 1 มีโอตตัปปะในกุศลธรรม 1 มีความเพียรในกุศลธรรม 1 มีปัญญาในกุศลธรรม 1 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหรือภิกษุณีบางรูป แม้มีทุกข์โทมนัส มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ ย่อมประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เธอย่อมถึงฐานะอันน่าสรรเสริญที่ชอบแก่เหตุ5 ประการนี้แล ในปัจจุบัน